เอาเลยครับผมก็กราบสวัสดีทุกท่านนะฮะสำหรับวันนี้ครับ เราไม่ได้มารีวิวนะฮะแต่ว่าเราจะมาตีบวกกันครับ สำหรับคราวนี้ก็จะมีทั้งหมดเอ่อ เก้าตัวนะโดยประมาณถ้าผมจำไม่ผิด มีเก้าตัวครับมีนี่อเลสบิดาวเอ็กตอร์เบลินแล้วก็ โกเก้แฮมชิกแล้วก็ปีเตอร์เคานะฮะ สำหรับปีเตอร์เคาครับ น้องเขาบอกมาว่าต้องติดครับตัวนี้เขาขอตัวนี้ตัวเดียวครับตัวอื่นช่างหัวมัน แฮมชิกนี่แพงอยู่ งั้นเอาอเล็กซ์บิดาวกันเลยครับ บวกกันยาวๆครับสำหรับใครที่ดูคลิปนี้ก็ดูให้จบนะฮะถึงความหัวร้อนหรือเปล่าก็ไม่รู้ มาผมขอชนสักสามครั้งแล้วกัน หนึ่งครั้งแล้วครับสอง เออ สามไปอเล็กซ์บิดาว จงมาอยู่ร่วมทีมกัน โอ้ ตัวแรกก็น่าช้า โอ้ ไปแล้วหนึ่งครับ ก็ตัวต่อไปเลยครับคราวนี้ต้องติด มา ต่อไปก็ เบเยรินครับ ผมว่าตัวเมื่อกี้มันเหมือนเป็นเขาเรียกว่าตัวล่อปะ ก็ถ้าเบเยรินติดใช่ไหมต่อไปก็โกเก้แตก <laughs> ทำซิกติด <laughs> โอ้ไม่ได้แม่งไม่สมดุลละชิบหาย ไม่เป็นไร ติดอยู่แล้ว ก็นี่ครับ ก็เหมือนกับเป็นสูตรลับเฉพาะเลยครับอันนี้นี่เป็นไงมาแล้วหนึ่งครับ ก็โอเคครับ ก็ถือว่าไอ้ตัวเมื่อกี้ก็หายกันไป <laughs> ตัวต่อไปชักจะไม่มั่นใจแล้ว ก็คราวนี้โกเก้มา โอ้บวกหกด้วยเอาจริงผมเคยบวกโกเก้บวกหกติดมาแล้วนะ แล้วก็ขายไปนานละ ก็คราวนี้ขอสังเวยอีกนะครับน้อง พี่ก็จะสังเวยตัวที่มันไม่แพงมาก ตัวละหมื่นพอนี่อาคินฟาเยฟไป ลาก่อยเฮ้ยมันไม่ได้สังเวยนี่มันมันขายนี่ว่ะ ปลดดิ โอเคครับปลดอาคินฟาเยฟไปครับ บวกหกส่วนมากจะชนประมาณสองครั้งนะมาลุย ฮึ หนึ่ง เออ สองไปโกเก้ มา โอ้ย สิทธิ์ โกเก้แม่งไม่มาว่ะ โอ้ เหลือบวกหนึ่ง มาต่อเนื่องครับมีอีกหลายตัว ไปครับ ไม่รีรอครับ กดเลยตามสูตรที่ปรมาจารย์กล่าวไว้ มา โอ้ยเฮ้ย มา คือสองตัวนี้มันแตกเพื่ออะไรรู้ไหมฮะ เพื่อนี่ครับ เพื่อเขาคนนี้เท่านั้น คือน้องเขา request มาว่าตัวเนี้ยควรจะติด ตัวอื่นเขาไม่ได้ซีเรียสอะไรมากครับ ก็ขอใช้สูตรที่แท้จริงเลยนะฮะ บราวน์ เวสบราวน์ใช่ไหม ไม่แน่ใจช่างมัน ไปแล้วครับ สังเวยเพื่อเรียกปีเตอร์เขา โอ้เรียกพลังลมปราณแป๊บ ก็เดี๋ยวเข้าไปเราจะกดเลยนะฮะ ฮึบ มา นุ่มๆ ปีเตอร์เขา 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 โอ้ย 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 เอาบวกสี่คืนมา ขอบวกสี่คืน ขอบวกสี่คืน โอ้ย ก็ อย่างที่เห็นนะครับ ขออภัยน้องจริงครับ ที่สุดความสามารถแล้ว ก็เดี๋ยวมาต่อเนื่องที่ ไอ ดี เพื่อนผมครับ มา มา มาตั้งสติครับ เดี๋ยวบักก้าบวกหกไป เฮ้ย ปึ๊บ บักก้า มา บวกหก let's go come on come on baby โอ้ บักก้า ไม่นะ อ้ายร้อนเผาร้อนเผาร้อนเผา ขออนุญาตสังเวย ตัวนี้ สองตัวเพื่อเรียกบวกหก ไป ต่อเนื่อง ควาเรสมา ต้องมาละ เฮ้ย กดใช้แต้มดีป่าวะ กดใช้แต้มไปแล้วกันนะเพื่อนเลิฟ ไป ควาเรสมา มา มา ควาเรสมา เอ้ย มา นั่นแหละ แม่งเอ้ย นึกว่าจะไม่มาละ ก็ควาเรสมาติดไป ไม่รู้มันจะดีใจไหม <laughs> แต่ตัวนี้ครับ ตัวหลักแบบพระเอกเลย เบลครับ เพื่อนบอกว่าเบลต้องติดบวกสามนะ บวกสามส่วนมากผมกด ไม่ต้องคิดอะไรมากนะ ก็กดกดไป แต่ว่าคราวนี้จะใช้พลังหน่อยครับ สังเวยเหมือนเดิม ฮึ กาเลสเบล กาเลสเบล ติด กาเลสเบล บวกสาม กาเลสเบล บวก สาม เพื่อน อย่างน้อยก็กู้สองมา ไป ก็เมื่อกี้ บวกของเพื่อนแตกกันหมดเลย แม่งเลย ก็เดี๋ยว มา เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มาเวรกรรมตามสนองครับ หลังจากที่บวกของคนอื่นแตกไปหมด โอ้ย ร้อนพอกันครับ บอกเลย น่าจะจุดนี้ของตัวเองแม่งก็กดแต้มไม่ได้ด้วย แต้มโคตรเยอะ ก็เดี๋ยวมาดูนะครับ ผมขอนัดกับเพื่อนๆก่อนเลยว่าเข้าไปครับ ไม่รีรอนะ เข้าไปแล้วกดเลย ติดก็ติด แตกก็แตก ต้องทำใจให้ได้ครับ เราอย่าไปคิดอะไรกับมันมาก นะครับ มา เทียโกซิวา เสียงแอบสั่นๆนิดนึง เฮียเฮ้ยโอ้ย โอ้ยอือหือ โอ้โห ร้อยเจ็ดสิบ เอ็ม ยัดเข้ อ้ายร้อนเปล่าพูดเลยพูดเลยว่าร้อนมากตอนนี้แบบ เหงื่อแตกไม่มีเหตุผล ก็ฝากเพื่อนไว้หน่อยนะฮะว่าสำหรับคนที่เอามาบวกแล้วแตกก็ขออภัยครับแล้วก็ขออภัยตัวเองเหมือนกันเนี่ยแตกเป็นได้ไงเนี่ยต้อง ร้อยเจ็ดสิบ เอ็ม ก็เจ็บไม่เคยจำครับสำหรับใครที่อยากจะให้ตีบวกนะฮะอยากจะมาแตกแบบผมก็ส่ง ไอ ดี เข้ามาได้เหมือนเดิมครับ ก็ส่งเข้ามาเยอะๆครับจะตีแม่งให้แหกให้หมด <laughs> ตอนนี้ร้อนมากก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมนะฮะแล้วก็ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามแล้วก็ทุกการกดไลค์นะฮะสำหรับใครที่ชอบตัวไหนชื่นชอบผลงานหรืออะไรก็กดไลค์กด subscribe แล้วก็เม้นใต้คลิปนี้ได้เลยครับว่าอยากให้ทำตัวอะไรหรืออยากจะให้ตีบวกก็ inbox เข้ามาในแฟนเพจได้นะฮะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวไปอาบน้ำก่อนครับไม่ไหวแล้วหัวร้อน